งอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตอภิโยชิตสาภรติงโครัมปนาลวกมะขมทาตยาคังคันตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโท มหา การุณิโกนาโทหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตเท ปทากิเน
ภวตุสัม
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ คานุ
จะบิณฑบาต นะครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญ คุณวิทย์นะครับครบรอบ สิบ ปีวัดพุทธวิหาร ครับเชิญเลยนะครับเชิญนะครับ ครับเพราะวันนี้เรามากันเยอะคนคนเก้าอี้เยอะกว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญคนมามาช่วยกันถวาย อ่าเดี๋ยวนะครับนั่งให้เรียบร้อยก่อน พี่พี่จิ๋มพี่จิ๋มครับเชิญครับจิ๋มมา เอาเขาเขาไม่ดีนะครับ พี่แก้วเหรอครับ เอาค่ะอ๋อพี่พี่พร ฮะโอเคนะครับงั้นพวกเรา มาช่วยกันนะครับ เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนนะครับ ทุกท่านพนมมือก่อนนะครับ ถวายครับหนึ่งสองสามอัดโยพร้อมๆกันครับ ช้าๆนะครับช้าๆ สาธุ นะครับอันนี้ยากสุดคือตอนลุกขึ้นครับสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อ้มทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติมิตรทั้งหลาย
แก่ญาติมิตรทั้งหลาย
อันมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
วาดวัดไทยนอร์เวย์ขอเจริญพรคุณโยมวิทย์ พระสุวัฒน์ยาทิพย์ และก็พร้อมภริยา ขอเจริญพรคุณญาติโยมทุกท่าน นะทางคณะกรรมการ มูลนิธิของวัดฝ่ายกิจกรรมของทางวัด ในวันนี้ เรามาทำบุญพิเศษ นะ จริงๆ ครบรอบสิบปีในวันพรุ่งนี้วันที่เก้านะ ก็เลยทำบุญแต่ว่า ปีนี้ก็เลยมาเน้นที่เพื่อนบ้าน นะจะเชิญเพื่อนบ้านออกจดหมายเชิญเพื่อนบ้านประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบคน แต่เพื่อนบ้านเขาแจ้งมาว่าจะมาสองร้อยวันนั้น เราบอกว่ามาสามสิบก็พอแล้ว คือที่ผ่านมา เราจัดปีที่แล้วนะจัดงานใหญ่ทีนี้ไปกระทบกับ กลุ่มเพื่อนบ้าน หนึ่งเขาบอกคนมาเยอะเกิน เราแจ้งเพื่อนบ้านไป สองพัน แต่คนมาเขาประเมินไว้ที่ สามถึงถึงห้าพัน งานปิดทองฝังลูกนิมิต ก็เลยไปกระทบในส่วนของโบสถ์ของงานของเพื่อนบ้านเพราะว่าเราไปจอดรถก็มันก็ไป จอดหน้าบ้านเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ปรากฏว่าเพื่อนบ้านก็คอมเพลนไปที่อำเภอ ทางอำเภอก็เชิญพวกเราไปคุย นะ ในขณะเดียวกันเราก็ขออำเภอว่าเราอยากจะได้ ศาลารอเก้าไว้ที่ที่ที่สวนนี้ด้วย เราไปคุยเราก็ไปขอด้วย เราไปคุยแล้วก็ไปขอเรื่องหนึ่งนะ นะก็ ยังไงก็ตามวันนี้ก็ขอเน้นไปที่เพื่อนบ้าน ส่วน ที่สิบปีครบรอบจะทำบุญใหญ่อีกทีหนึ่งคือวันที่หก วันคล้ายวันเกิดอาตมาภาพวันที่หกตุลา ขอปฏิบัติอาจริยบูชา แล้วก็เชิญชวนญาติโยมมาร่วมกันในวันนั้น นะจะเป็นการ ทำบุญครบรอบ ยี่สิบเจ็ดเออไม่ใช่ห้าสิบเจ็ดปี นะ ของอาตมาภาพนะวันอาทิตย์ที่หกตุลาเดือนหน้าเรามาทำบุญกัน ทั้งครบรอบสิบปีทั้งครบรอบอายุวัฒนมงคลทั้ง ฉลองพระครูประหลัดอะไรอย่างนี้นะเอามารวมๆกันเป็นงานเดียวในวันนั้นแล้วกันก็นิมนต์ครูบาอาจารย์มาด้วยรวมทั้งนิมนต์ท่านพระเดชพระคุณมาด้วย นะก็กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณอนุโมทนากับโยมวิทย์และก็ญาติโยมทุกท่านสำหรับมาร่วมบุญ กันในวันนี้นะ ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจะมีแก่ทุกทุกท่านเถิด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ทิภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังพุทธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภ ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา
ไหนๆก็เสียเวลามาพอสมควรขอกราบอาราธนาเดี๋ยวเราจะได้ทำบุญตักบาตรเชิญตั้งแถวนะเนาะเอา
รมติงการโต
เนพุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ
อายุโก
ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัต โรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุ อนุโมทามิ